สวัสดีครับผมเป็นน้องครับมากินข้าวที่ผมแล้วเนอะครับผมได้เมนูแบบเมียงเมียงครับแกงผักกาดน้อยใส่หมูสามจั่นครับ ได้พริก ได้ดองน้ำปลามากับเลยครับเหมาะเหมาะเห็นกับเรานะครับ นี่ครับตับมาแควนเสร็จด้วยครับหอมมาแควนนะครับมา หยอกด้วยผมเลยครับ นี่สุดน้ำพอก่อนครับ โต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 เหมาะเหมาะครับอ่ะ ได้มุมครับได้มุมละ ถ้าหันไปตั้งปุ่นนะครับ แสงสว่างจ้าขึ้นไปครับเลยมาตั้งนี่ นาเข้านี่ครับเขียวๆนี่ครับอ่ะ ยอกครับยอกนี่ แกงผักกาดน้อยจะหวานกันน้อยนะครับลืมพอครับ แกงผักกาดน้อยครับ กาผักกาดนะครับ อืม อืม หอม ที่ได้ดอยดอกน้ำป่าเหมาะ ด้วยความหวาน ผักกาดน้อยคือกาผักกาดนะครับ จะหวานกันอยู่นะครับ เนาะ ใจมือจ่วยเนื้อครับ เหมาะที่ได้ดองน้ำปลา เหมาะเหมาะเหมาะ หวานกันครับ ตึงจอนตึงมือนะครับนี่ ผมตำมาแควนด้วยนะครับ สูตรต้องเหนือต้องต้องตำมาแควนด้วยหอมมาแควน สมุนไพรทางเหนืออืมจริงที่กัน แกงผักกาดใส่มาแควนลาบจิ้นใส่มาแควนครับเหมาะ เป็นสมุนไพรทางเหนือครับมาแควนนะครับ คนที่กินไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ครับ มาแควนนะครับคนกินแล้วแป้นะครับ อ้าวมือจ่วยครับแกงผักกาดน้อยหวานกันพองนะครับนี่ครับ อืม ใส่หมูสามจานครับ เมนูแบบเมียงๆครับ กินตามนี้ตามได้ครับ ผักกาดน้อย ข้าวผักกาดนะครับ ปูบตันก็ เก็บมาครับเก็บมาก็เด็ดหักเด็ดหักขวางก่อน แกงนะครับ นี่พอหน้าตา ได้ความหวานครับ ลำดีนะครับ อืม เนาะ ที่ไรร่อย แนบยี่เลย อย่าลืมเพชรนะครับนิดอะไรนะพี่แดงนี่ครับ เขาแนบจีเลยหวานดีนัก ถ้าเหมาะหอมมะแขวนครับ ตั้งเหนือจะใส่มะแขวนนะครับไม่ต้องครับว่าจะแกงผักกาดก็ ลาบจิ้นงัวจิ้นควายนะครับ เป็นสมุนไพรตั้งเหนือครับ แกงผักกาดนี่ขาดมะแขวนมาได้เนอะครับ แต่แล้วคนที่กินมาได้ก็ไม่ต้องใส่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ กินมาได้ก็คนที่ พิษก็มะแขวนนะครับ กินแล้วพิษนะครับก็ไม่ต้องใส่ครับแต่ผมนี่ เหมาะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง จะพูดจะคุ้นนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจผมจริงนะครับด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ ได้นี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีใจ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง รับได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนค้าแค้นแก่ๆก็ขอให้ได้เป็นเงินล้านนะครับประกาศคลิปไหมครับ ขอบคุณครับ